อะไร
เดี๋ยวซ้ายก่อนค่ะ
ขายบาลัด ขายบาลัด อะไรแจ๊กแจ๊กแจ๊กอยู่ได้
น้องแอคคอร์ด แอคคอร์ดครับแอคคอร์ดครับ แอคคอร์ด
เรือล่มหมดลูก
ตอนนี้เรากำลังจะถึงบ้านกันนะคะ เห็นปะ
ถ่ายบ้าน นี่นะคะ ใช่ใช่
ตอนนี้เราได้ถึงบ้านกันแล้วค่ะ
อานาแล้วเรือดับน้ำมันหมดมาลากเรือ
อ่ะอย่าเลยเดี๋ยวเลอล้ม
เอาเร็วลากไป
มายายตุ๋ยมารับแอคคอร์ดเร็ว
ลากเรือเร็วน้ำมันหมด
มารับแอคคอร์ดเร็ว
มาช่วยเขาลากสิยายตุ๋ย
น้ำมันหมดเร็ว
เปล่าดับเรือไง
วันนี้วันที่เท่าไหร่วะ
ฮะ
วันนี้วันที่เท่าไหร่วะ
แล้วก็มันดิ้นเรือจะล่มเหรอเนี่ย
ไม่เห็นปู่ไอ้ข้าเรือ
นี่อุ้มหลานก่อนเลย
ป๋า bye bye หน่อยป๋า
นะ นะดึงไปเร็วนะลากเรือไป มาดันเรือเร็ว
ไม่เอาไปสุดเลย
เออได้ตื้นๆหน่อยเดี๋ยวถึงเก่ง
นารับกระเป๋าก่อนเลย
เออชนแล้วชนแล้ว เออ อ่ะพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
นารับกระเป๋าก่อน รับกระเป๋าก่อนน้องนา
ไม่ไหวแล้ววางก่อนแล้วค่อยเอากระเป๋าที่หลัง
หนักอ่ะ
หนังเด้พี่อาร์โลนอ่ะ
ใครจะลงก่อน
ผมเนี่ย
เอ้า
ยังไงก็เปียกอยู่นะ
เออแต่มันจะได้ไม่ต้องเปียกตูด ไม่เป็นไรไม่กลัวเปียก อ่ะงั้นเอามากระเป๋าก่อน มาเดี๋ยวล้มมันลึก
นั่นไงเก้าอี้ข้าง
เดี๋ยวมันเอียง
ลึกเหรอ
เดี๋ยวน้ำเข้าตูดไม่
เลิกไม่ใช่แหละ
มันมองแม่มันน่ะไม่ได้มองป๋านู่นปูตา
ลึก เดี๋ยวน้ำเข้าตูดพ่อ
มากระเป๋ามา
นู่น
เดี๋ยวก็ตกจอมแจมกล้องเกิ้ง
เออแหมจะก้าวขาลงได้
แอคคอร์ด
จะลงลงลง
อาจจะไปกันหมดแล้วนะป๋าเรียก
มาจ่ายตังค์ จ่ายตังค์ยัง
ขอบคุณนะคะ
จ้าจ้า
มันมองน้องป๋ามัน
ปล่อยแล้วนะ มานี่เร็วเข้าบ้าน
ไม่มองป๋า
เข้าบ้าน เร็ว
เออตึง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 มันมองไม่เห็น
มามันเข้ามาเด้
เห็นไหมแล้วว่าน้ำลดไปแค่ไหน นะเดี๋ยวฉันล้ม เอาหนึ่งสองเอาไป
แอคคอร์ดเข้าบ้านลูก
เนี่ยบอกป้าประตูกับป๋าบอกปลาเต็มเลยให้ประตูตกปลา
ยังไงพี่ตุ๊กบอกเดี๋ยวไม่มีอะไรกินเดี๋ยว
มาไม่ได้ซื้อกับข้าวมาเหรอ
ซื้อมาแล้ว
อ้าวแล้วพี่ตุ๊กบอกมาลืม
ขนมบ่อยซื้อขนมไง
ไม่มีเลย
อุ้ยฉันมีฮอทดอกหมูให้ตุ๊กเต็มเลยใส่มี5 แพ็คเนี่ย
โหแล้วไม่ใช่ไก่เหรอ
เขาแจกไว้หมูนะมันกินไม่ได้
วันนั้นอะ
มีไก่อันหนึ่ง
เน่าไปแล้วมั้ง
ตุ๊กกินอันเดียว
พี่ตุ๊กเขาไม่มีอะไรขึ้นมากินเลยแหละ
น้องแอคคอร์ด
ก็เนี่ยเดี๋ยวจะให้มา
ยังนะ
ม่าก็มี4 ห่อหมูเหมือนกัน
แอคคอร์ดไปเข้าบ้านกันลูก
แม่สวัสดี
ดีครับ เป็นไงเที่ยวกันสนุกสนุก
ดูชีวิตในแมวที่น่าสงสาร
สนุกสนานสบายหัวใจอ่อนบอก
แล้วก็ดูนี่
แล้วพอไม่อยากขึ้นนะ
เปิดไฟได้ปะไม่ได้ใช่
เปิดไงแล้วพอไม่อยากขึ้น
เปิดได้
อ้าวทำไมของแอคคอร์ดเป็นอย่างเงี้ย
อ้าวก็มัน
อ้าวก็เพราะอย่าง
เกี่ยว
นี่
นั้นดีมาดีว่าลอยน้ำไหมล่ะ ล้างแล้วก็เอาขึ้น
มีน้ำใสเหรอหลังบุ้งหลังบ้าน
ตากวาดแค่ในบ้านที่ไหนเนี่ย โอ้มาวันนั้นนี่ มาวันนั้นน้ำแค่นี้มีแม่รถไปตั้งเยอะ มาวันนั้นร่วงรถดำพอดี10 วันรถไปแล้ว
10 วันเลยกว่าจะลด
ก็มาจากวันที่27น่ะ
หรือไม่ หรือว่า
นะในรถไปแค่รถดำน่ะ
10 วันแล้วก็อีก10
เฮ้ย
วันก็ประมาณ
เดี๋ยวก็หมดแล้ว รถทหารมาอยู่ นี่มาหมดแล้ว ช่วงนั้นมีแค่ทีวี อย่างนี้อย่างไร ตรงระแหงมี
ตรงระแหง